ตอนนี้เลี้ยวซ้ายนะนี่จริงๆต้องเดินนะถึงจะเหมาะนะอ่าไม่ร้านค้านะฮะกลางค่ำกลางคืนนี่โอ้โหตรงนี้นะ เลี้ยวเลี้ยวนะเลี้ยวเข้าไป เลี้ยวได้นะเลี้ยวได้เขาให้คนเดินนะแต่ว่านะเห็นไหมเขาทำทาง เวลาจัดงานอะไรเนี่ยเขาจะจัดงานตรงนี้ครับท่านผู้ชม หัวมุมนี้คือโอเดียมนะฮะ อ่าก็ให้ขี่ได้ขี่ช้าๆได้นี่โอ้แม่เจ้านี่หาดใหญ่นะครับท่านผู้ชม หาดใหญ่อ่าอันนี้ เจ อาร์ ทัวร์อ๋อ แล้วก็ทำผิวขรุขระขรุขระเพื่อให้ไว้คนเดินนะครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็จะมีห้างขวาขวามือกับซ้ายมือนะ นี่ไง ของกินเยอะเลยฮะแต่ว่า ซื้อไม่มีที่นั่งวะไม่มีที่นั่งอะ ต้องหาที่จอดโอ้โหเนี่ยแต่งตัวอุ้มแม่เจ้าไม่กอด
นี่อะไรคะเนี่ยเขาทำอะไรกันคะ
พระเจ้าถ้วยก้อยแตดก้อยตอด ก็มันเป็นไอ้โรงแรมอะ ขวามือโรงแรมข้างล่างเป็นห้างนะชื่อห้างอะไรผมไม่จำไม่ได้แล้วอันนี้ห้างไอ้นั่นอีกห้างชื่ออะไรโอ้ยทำไมมันลืมอย่างนี้เนี่ย
อ๋อน่าเดินจัง
เออได้ได้ได้เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน เลี้ยวขวาไม่ได้นะต้องเลี้ยวซ้ายนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันไกลนะบอกให้ ก็เมื่อก่อนก็ขายของแถวนี้นะครับท่านผู้ชม ขายของฮะเมื่อก่อนขายของ
เส้นทางรา
ขายของมาเลฮะตอนนี้มาเลชุกชุมเลยตอนนี้โอ้โหเดินกันเต็มเลย เนี่ยฮะมาเลเดินกันเต็มนะครับนี่ แหล่งยามค่ำคืนของ อ่าตอนนี้ไปก่อนครับไฟเขียวครับเลี้ยวขวาก็ไม่ได้นะท่านผู้ชม จอดก็ไม่ได้นะฮะไม่ใช่ที่จอดนะครับไม่ให้จอดก็จับนะฮะ อันนี้เลี้ยวขวาครับเราเลี้ยวขวาเข้านี่ได้เลี้ยวขวาผ่านตลอดเมื่อปลอดภัยครับ อืมไปเลยครับ เออ ลืมไปถ้าตรงไปถ้าตรงไปจอดที่สถานีรถไฟเขาแล้วไป โอ้โหไม่ก็ลืมเลย ไม่เป็นไรครับเลี้ยวขวาได้เมื่อปลอดภัยถ้าไม่ปลอดภัยอย่าเลี้ยวนะครับท่านผู้ชม อันตรายครับ
ไป
ตรงนี้มันที่จอดจักรยานครับ เออมอเตอร์ไซค์นี่จะเบียดเบียดให้ได้อะ เพราะเป็นได้อย่างเงี้ย
นี่โต๊ะ
จอดก่อนนะครับจอดก่อนนะครับ โอเค